สวัสดีครับ นี่ <laughs> สวัสดีเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มาที่จังหวัดสกลนครอำเภอพรรณานิคมนะครับ ก็ อันนี้อันนี้เราเข้านะครับเราเข้า วันนี้จะมาพูดในเรื่องของ <laughs> นี่ มาบ้านรอบนี้ไม่ได้มาทำอะไรขี่รถเล่นเฉยๆนะครับพอดีหยุดแล้วก็ลาเพื่อน ลาเพื่อนให้เพื่อนทำงานอีกวันหนึ่งนะครับ ก็มาดูมานึกถึง มานึกถึงนี่เห็นไหมเดี๋ยวจะพาดูเลย อันนี้ต้นอินทผลัมนะครับ ต้นอินทผลัมพ่อเราปลูกไว้นะครับนี่ พ่อเราปลูกไว้ อันนี้ต้นลงดินอยู่ประมาณปี หนึ่งปีครึ่งหนึ่งปีปึ้งประมาณปีครึ่งหรือสองปีเนี่ยนี่ ต้นสูงประมาณนี้แหละอันนี้คือเป็นต้น เนื้อเยื่อบาฮีนะครับ แต่ว่าเอาเป็นแยกหน่อมานี่เห็นไหม อันนี้ นู่น ต้นนู้นต้นนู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 ้น ต้นนี้สี่ปีนะครับต้นนู้นต้นใหญ่นู้นห้าปีนะครับ ห้าปีสี่ปีนี่ได้ขายแล้วนะตอนนั้นคิดไว้อยู่ประมาณ ตอนนั้นเขาขายกันอยู่กิโลละประมาณ ห้าร้อยบาทนะครับแต่ว่าจริงๆตอนที่เราวางแผนปลูกเนี่ยเราคิดว่าเต็มที่ก็กิโลร้อยห้าสิบหรือว่ากิโลละสองร้อย ก็คุ้มแล้วนี่เห็นไหม นี่ ต้นนี้สามปีแยกหน่อนี่สามปีดูดิ ต้นโคมเบลอเลยลูกเต็มเลยคิดว่าต้นหนึ่งก็ประมาณสัก สักสี่สิบโลแล้วกันนะครับก็คูณเอากิโลละร้อยห้าสิบนะครับอันนี้คือว่าแต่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 ที่เราคิดไว้ก็คือ วัยเกษียณวัยเกษียณตอนนี้เราอายุสี่สิบแปดปีนะครับก็ อีกไม่กี่ปีเกษียณแต่ว่าหลายคนก็จะมองว่านี่เด็ดเด็ดเด็ดหมดแล้วแต่จะทองอะไรไม่ได้กินนะ แต่หลายคนก็บอกว่าเฮ้ย มึงจะทำงานเกษียณเลยเหรอนะครับ อันนี้คือหลายคนพูดแล้ว หลายคนก็บอกว่าเดี๋ยวปีนี้กูก็จะออกแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วคืออยู่ยาวเลย อยู่จนเขาไม่ไล่ออกก็เกษียณนั่นแหละครับเพราะว่า โดยภาระแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็มาดูนะครับนี่ ถ้าเรา ปลูกไว้ตอนวันที่เรามีแรงนี่เห็นไหม เราออกมาปุ๊บนี่ คือเราเก็บขายได้เลยนะ เออ แต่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  ให้เราคิดอีกแบบหนึ่ง วันที่เราเกษียณแล้วแล้วเราได้เงินจากโรงงานให้หรือว่า จากรัฐบาลให้บำเหน็จบำนาญอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วเราออกมาแล้วเราเริ่มปลูกวันแรกเลยนะ คุณรออย่างน้อยๆนะสามปีถึงห้าปีนะครับสามปีถึงห้าปีอาจจะเป็นอินทผลัม เป็นพืชอย่างอื่น เป็นปาล์ม เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างน้อยๆนะสามปีถึงห้าปีนะ <laughs> เออ อาจจะเล่นขี้อยู่ในสวนนั่นก็ได้นะครับไม่ได้ขี้เล่นนะครับเล่นขี้เลยครับ เออร่างกายของคนเรานะครับมันไม่แน่นอนนะครับ เราจะเอาสังขารอันแก่ๆไปอยู่ในสวนมันมันยังไงยังไงอยู่นะครับ จ้างคนงานเงินก็หมดนะครับ เออ ฝากไว้นะครับนี่ <laughs> อันนี้ อันนี้ส่วนพ่อของเราไม่มีตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ไม่มีหนี้สิน ไม่ ไม่มี ไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย มีแต่หนี้สินนะ เออ นู่น บ้านก็บ้านพ่อนะครับ ไม่มีอะไรเลย <laughs> เออ แต่เรานี้ไม่แน่นะครับ สิงหานี้อาจจะรวยก็ได้นะครับ แต่ติดตามนะครับ ติดตามนะครับ เออ รวยมาเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะครับ รวยมาจะหาว่าไม่บอกนะครับ บรรยากาศ เรามาชาร์จแบต เออ พูดไปพูดมาก็บอกว่ามาชาร์จแบตกันแล้วกันนะครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว เดี๋ยว สวัสดีครับ เดี๋ยวชิม เนี่ย หวาน กินอินทผลัม กินอินทผลัมง่ายๆนะครับ คนไหนที่บอกว่ากินอินทผลัม แล้ว แล้วบอกว่ารสชาติ เฮ้ย เฮ้ย แสง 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 รสชาติหวานหรือฝาดนี่ดูที่เหนียงคอเลยครับ ถ้าเหนียงคอยืดๆเป็นเส้นๆอย่างนี้นะ เส้นๆ กัด กัดปุ๊บ ก็ อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย เส้นยาวๆอย่างเงี้ย คุณเชื่อได้เลยว่ารสชาติมันฝาด เพราะเขากลืนไม่ลง เส้นมันจะยึด กลืนไม่ลงนะ <laughs> เออ เผลอๆได้เอาน้ำกินตามนะครับ อันนี้นี่สูตรนะ สูตรนะ อินทผลัมนะครับ สูตรกินอินทผลัมนะครับ เนี่ย <laughs> อยู่ในป่าเนี่ยเห็นไหม นี่บรรยากาศนะครับ ธรรมชาติร่มรื่นนะครับ ธรรมชาติบำบัด <laughs> โอเค โอ้ย หล่อแท้ คือหล่อแท้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ